พี่ลาวิ่งตามคนไข้ออกไปแทบไม่ทัน คนไข้ลืมของ พอได้ฟันปุ๊บลืมไปว่าตัวเองสายตาสั้นอะแก้ปัญหาหน้าสั้นด้วยการอุดฟันแค่2ซี่ค่ะ คือคนไข้อะฟันหายไปเยอะ หมอใส่รากเทียมประมาณ9ซี่อะแล้วปรากฏว่าวันที่หมอจะพิมพ์ปากเพื่อจะทำครอบข้างหน้าเนี่ยหมอเล็งเห็นว่าช่องที่แคบขนาดนี้คือครอบนั้นก็จะสั้นค่ะ หรือไม่ครอบนั้นก็จะดูเหยินมากๆ วิธีการแก้ไม่ให้ครอบดูสั้น หรือฟันหน้าดูสั้น หรือฟันหน้าดูเหยินมากๆ เพราะว่าต้องอ้อมฟันล่างลงมา ก็คือการเพิ่มระดับความสูงของฟันกรามค่ะ หมออุดฟันแค่2ซี่ค่ะเคสนี้เพื่อเพิ่มระดับความสูงยกใบหน้าขึ้น เวลาที่ช่างทันตกรรมเขาทำครอบฟันหน้าลงมาเนี่ยมันจะได้มีระยะโดยที่ไม่ต้องอ้อมเหยินอะนึกออกไหมแล้วก็มีระยะในการที่จะแบบปั้นให้มันสวยได้อะพูดง่ายๆ ตอนที่ใส่คือประทับใจมาก เพราะว่ามันหล่อเลยอะคือหมอไม่ได้มีภาพก่อนหน้านี้มาให้ดู แต่ว่าตอนเริ่มต้นกับตอนจบมันต่างกันเยอะมาก คนไข้มาจากอเมริกาค่ะ เคสนี้พอใส่เสร็จเนี่ยน่าจะ 11-12 ซี่ประมาณนั้นนะคะ ก็ล่ำลากันแล้วเขาก็เดินออกไปจนหมอเริ่มทำเคสต่อไปแล้วพี่ลาเลยบอกว่าเฮ้ยคนไข้อย่าลืมแว่น แล้ววิ่งตามออกไปจนจะถึงหน้าโรงแรมน่านเจ้าที่อยู่ข้างๆคลินิกหมออยู่แล้วอะคนไข้บอกว่าผมได้ฟันแล้วผมลืมไปเลยว่าผมสายตาสั้นนี่ก็คลำทางมานะ แต่แบบมันดีใจไง